คุณผู้ชมครับที่โรงพักนครสวรรค์มีผู้ต้องขังหลบหนีออกจากโรงพักตอนนี้ยังจับกุมตัวไม่ได้จุดเกิดเหตุอยู่ที่สภ.บางประมุงที่จังหวัดนครสวรรค์ครับนะเมื่อผู้ต้องหาชื่อนายบุญเลิศอายุห้าสิบปีถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ครับแล้วปรากฏว่าช่วงเช้ามืดเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้มีเหมือนกับป่วยหน้าซีดหายใจไม่ออกอยู่ในห้องขังครับทางตำรวจเนี่ยนะครับก็เลยนำตัวไปอยู่ในพื้นที่โล่งบนโรงพักเพื่อให้อากาศถ่ายเทก็เห็นว่าคนร้ายหลับครับก็ทำงานตามปกตินะครับแต่พอตีห้าได้ยินเสียงกระจกแตกไปดูปรากฏว่าเอาคนร้ายก็คือผู้ต้องหาหายไปแล้วครับ
ค่ะ อืม คือตำรวจทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบออกตามล่าหาตัวนะคุณผู้ชม แล้วก็มีการประสานไปยังญาติของผู้ต้องหาด้วย หากติดต่อมาประสานกับตำรวจทันทีเนี่ยก็เชื่อว่าผู้ต้องหาเขาต้องเจ็บจากกระจกบาดด้วย แต่ว่าตอนนี้นำเสนอข่าวช่วยกันเป็นหูเป็นตากันหน่อย ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังไร้วี่แววค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ